สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับวันนี้ก็มาแนะนำไฟกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้เป็นUlanzi นะครับรุ่น L2 RGB นะครับ Video Light นะฮะก็ตัวนี้มันจะออกมาพร้อมๆกับรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วคือตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว L2 Cube Light นะครับมันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับเวลาซื้ออย่าซื้อผิดนะมันไม่เหมือนกันเลย นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตัวนี้รูปร่างหน้าตามันก็เป็นไฟทรงแบบสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้หลักๆคือมันเป็น RGB light อย่างเดียวนะครับคือมันจะไม่มีแสงขาวหรือ white light เลยนะครับมันจะเป็นไฟสีอย่างเดียวนะครับก็มาในชื่อรุ่น L2 RGB นะครับมันจะเป็น L2 Cube Light นะครับสำหรับตัวไฟขาวแล้วก็ L2 RGB นั่นเองนะฮะก็รูปร่างกล่องเป็นแบบนี้แพ็กเกจจะไม่เหมือนกันนะแบรนด์เขาจะตีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นอะไรต่างๆนะครับรูปไฟอยู่ตรงนี้เป็นไฟสี่เหลี่ยมนะ ด้านข้างกล่องก็เขียนทั่วๆไปนะครับ Video Accessory นะครับด้านข้างตรงนี้ก็เป็นแบรนด์นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมาดูรายละเอียดตรงนี้กันนะครับเขาบอกว่าเป็น RGB Control นะครับคือสามารถปรับสีได้ทุกช่วงสีเลยนะครับที่เป็นสีแบบ RGB นะมันจะไม่มีไฟขาวนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแม่เหล็กนะครับสามารถเอาไปแปะกับอุปกรณ์ต่างๆได้ที่เป็นเหล็กนะ ใช้งานต่อเนื่องสูงสุดที่70นาทีนะครับแล้วก็มี Light Effect อยู่ 11 ประเภทนะครับมีจอ OLED แสดงผลนะครับแล้วก็เป็น Magnetic นะครับก็คือเอาไปแปะได้นั่นเองด้านหลังก็ทั่วไปนะครับตามสไตล์ Ulanzi ก็จะเป็นรายละเอียดของทางบริษัทเขานะลาหมายเลข SKU รวมถึงมาตรฐานต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปว่ามันติดตั้งเข้าไปแล้วมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเราก็จะได้มานะครับมีคู่มือ1อันนะครับมีตัวไฟ1ชิ้นนะฮะแล้วก็มีตัวที่เป็น soft dome แบบนี้เป็นยางขุ่นๆนะครับมี barn door 1อันนะอันนี้ผมว่าตัว Cube Light มันน่ารักกว่าตรงที่มันมีกระเป๋าให้ใส่นะครับอันนี้มันแยกชิ้นมาแบบนี้เลยนะครับคือ accessory เนี่ยพอๆกันแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีกล่องใส่มาให้นะครับทำให้ พกใช้เนี่ยอาจจะหาที่ใส่ลำบากนิดนึงนะครับมันมาเป็นแยกชิ้นแบบนี้นะครับไม่มี ตัวกล่องที่เป็นกล่อง soft case ใส่ให้นะครับ แล้วก็มี snood กับ grid มาให้อีกอย่างละ1ชิ้นนะครับวิธีการติดตั้งเหมือนกันนะครับสายชาร์จแบบ Type C 1 เส้นรุ่นนี้จะเป็นชาร์จแบบ Type C แล้วนะ แล้วก็ ตัว cold shoe mount อีก1อันนะฮะแกะออกมาก่อน accessory ก็ตามนี้นะครับเรามาดูที่หลักของตัวไฟกันตัวไฟเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบให้ดูคลิปนี้นิดหนึ่งนะครับมันจะต่างกันตรงนี้ อันนี้คือรุ่นที่รีวิววันนี้นะครับ L2 RGB นะครับรุ่นแรกเนี่ย Cube Light เนี่ยมันมีแสงขาวอย่างเดียวนะครับไม่มีสีอื่นเลยนะครับมันจะเป็นหลอดแบบหลอด LED ที่ให้แสงสีขาวอย่างเดียวปรับได้หลายๆระดับแต่ว่าเป็นไฟแสงสีขาวนะครับปรับสีไม่ได้นะครับข้อดีของตัวแรกก็คือมันเป็นแสงขาวแล้วมันก็กันน้ำนะครับมันเหมาะจะไปใช้กับพวก กล้อง Action Cam อะไรต่างๆ โดนน้ำโดนอะไรนิดๆหน่อยๆ มันไม่มีปัญหาเพราะตัวมันซีลทั้งตัวนะครับ แต่ว่า ในรุ่น L2 RGB เนี่ยมันจะไม่มีคุณสมบัติในการกันน้ำนะครับ มันจะแลกมาด้วยกับการที่มันใช้ปุ่มกดเพื่อปรับตั้งค่าไฟอะไรต่างๆนะ รวมถึงมันมีจอนะครับ แล้วก็ปลั๊กชาร์จที่ใช้ก็จะเป็นแบบ USB-C แล้วสามารถเสียบสายชาร์จปกติเข้าไปได้เลยนะครับ หลักๆคือตามนี้นะฮะ เวลาซื้ออย่างงงนะ กลัวซื้อผิดกันจัง นะฮะ ด้านล่างก็ตัวไฟนะครับ ด้านล่างจะมีเป็นเกลียวส่วน1ส่วน4นิ้วนะครับ สามารถไปติดกับขาตั้งโดยตรงก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ตัว cold shoe mount ที่เขาให้มาก็ได้ เพื่อจะเอาไปใส่บนพวกหัวกล้องอะไรต่างๆนะ ก็มันจะใช้ mounting แบบนี้แหละนะครับ มันจะเป็นอารมณ์เนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูอย่างนี้ สมมุติว่านี่มีเมาส์อะไรก็ได้นะครับ มันจะสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ไขวงแหวนตัวล่างมาล็อกข้างล่างแบบนี้นะครับ ตัวบนก็ไปล็อกที่ไฟนะ ตัวล่างก็ล็อกข้างล่าง เนี่ยนะครับ แบบนี้มันก็จะติดแน่นละนะครับ อันนี้คือ accessory ชิ้นแรกที่ให้มานะ ตัวไฟนะครับ ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นบอกนะครับ แล้วก็บอกว่าตำแหน่งเป็นแม่เหล็กนะครับ มาตรฐาน Ulanzi แล้วก็จะบอกช่วงองศานะครับว่าสีไฟนะครับ ตั้งแต่0ถึง360เนี่ย มันจะอยู่ในโซนสีอะไร เราก็ไปปรับเอาตามที่เราจะใช้นะครับ วิธีการเปิดปิดไฟก็มันจะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ตรงนี้นะ ปุ่มนี้นะครับที่เป็นรูป power เนี่ยคือปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นลูกศรซ้ายขวานี่ก็ไว้ปรับนะครับ วิธีการเปิดไฟคือให้เรากดค้างตรงนี้นะครับ มันจะเปิดขึ้นมาอยู่ใน RGB mode นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ใช้ลูกศรนะครับในการปรับนะครับ ดูหัวลูกศรตรงนี้นะ มันจะบอกว่าเรากำลังปรับอะไรอยู่นะครับ หัวลูกศรตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ที่โหมดด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นความสว่างนั่นเองแบบนี้นะครับ หรี่โหมดก็ปิดนะครับ เห็นนะครับกดผิดปุ่ม พอเร่งขึ้นมานะครับ มันก็จะสว่างไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะ มันจะเป็นท่านี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะ ทำการสลับโหมดเพื่อไปปรับอย่างอื่น ให้เรากดปุ่ม power แล้วปล่อย 1 ครั้งแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาปรับโซนสีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น RGB นะครับ เหมือนกับมาตรฐาน Ulanzi เลยคือตั้งแต่ 0 ถึง 360 นะครับ มันก็จะเป็นสีแดง สีเขียว สีส้ม สีเหลืองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จากโทนร้อนไปโทนเย็นนะครับ แล้วก็เวียนมาโทนร้อนใหม่แบบนี้ นี่นะครับ นี่เป็นสีเขียว สีฟ้าอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไป โดยที่มันจะปรับได้แค่ 2 ค่านะ คือไม่มี hue นะ มันจะปรับเป็นค่าสีเป็นองศาเลยนะครับ แล้วก็ปรับความสว่างในส่วนของ RGB โหมด มีรูปแบตเตอรี่อยู่ข้างนะครับ บอกกำลังไฟ แล้วก็อีกโหมดที่มันมีเนี่ย ก็คือ โหมดที่เป็น preset นะครับ ก็ให้กดปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยพร้อมกันแบบนี้ปึ๊บมันจะเข้ามาที่ Scene Mode นะครับ Scene Mode ก็ตัวนี้จะมีอยู่ 11 Scene Mode นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มี Red Flash มี Green Flash มีสี Flash นะฮะ แล้วก็เป็นแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบช้า เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบเร็วนะครับ รถตำรวจ รถพยาบาล นะครับ รถดับเพลิง พลุ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามี 11 โหมด ก็คือมันจะตัดโหมดพวกแบบฟ้าผ่า โหมดทีวีโหมดอะไรออกไปนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้มันไม่มีไฟสีขาวเลยนะครับ ก็ถามว่าจริง ๆ แล้วตัวนี้มันก็ไม่ค่อยอเนกประสงค์เท่าไหร่ใช้ยากนิดนึง แต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการใช้งานเฉพาะทางนะครับสำหรับไฟที่ต้องการไฟแบบสีอย่างเดียวตัวนี้มันก็ดีนะมันเล็กๆดี นะครับ เพียงแต่ว่าด้วยความที่หน้าไฟมันเล็กและมันไม่สามารถบรรจุหลอดแสงสีขาวเข้ามาด้วยได้นะครับ มันก็เลยมีแค่ ไฟสีสีต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูการใช้งานอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมกันนะฮะ ก็สายชาร์จคงไม่ต้องนะครับ cold shoe บอกไปแล้วนะฮะ ก็จะเหลือตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูแนวแสงนะ ดูเงาผมก็ได้ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มาลองให้ขาวๆเห็นเงาเนาะ ก็สำหรับท่านที่คิดว่าแสงมันตรงๆ direct แบบหน้าไฟอย่างเงี้ยนะครับ มันแข็งไปนะ มันก็มีตัวสีขาวๆขุ่นๆเนี่ยใส่มาให้เห็นไหมครับ แสงมันก็จะ soft ลง นะครับ นวลขึ้นแล้วก็มุมกระจายแสงจะกว้างขึ้น อันนี้สำหรับการใช้งานตัว soft dome นะครับ แบบนี้นะ หรือ softbox ก็ได้นะฮะ มันเป็นสไตล์แบบสไตล์เดียวกันนะครับ ก็คือทำให้ช่วยกระจายแสงแล้วก็ลดความ แข็งของแสงลงนั่นเองนะครับ เงาที่ได้เนี่ยจะ soft ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งแสงให้ดู ประมาณนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเงาที่ตกกระทบที่กระดาษมันจะไม่ชัดเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเงามันก็จะแข็งเห็นไหม อันนี้นะครับคือวิธีใช้ของมันนะ1ชิ้นนะครับที่เขาให้มาส่วน grid นะครับ grid เนี่ยมันจะมีหน้าที่ทำให้มุมกระจายแสงมันแคบลงนะครับ โดยที่มันจะตัดพวก spill ขอบๆตรงนี้ออกไปนะครับ มันจะเน้นแค่ตรงกลางเห็นไหมฮะ เนี่ยรูปแบบแสงมันจะเป็นดูที่มือผมนะพอออกมันจะกระจายกว้างเลยทั้งมือเห็นปะ แต่อย่างเงี้ยปลายนิ้วมันจะไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมฮะตรงปลายนิ้วเนี่ยไม่มีละเห็นไหมครับ เนี่ยคือเขาจะกำหนดแค่แบบเหมือนกับเป็น spot ชนิดหนึ่งแต่เป็น spot แบบแนวกว้างๆนะครับ ตัวนี้นะ สำหรับตัวที่เป็น grid หรือ honeycomb นะแล้วแต่เรียกนะครับ ก็ accessory ทุกชิ้นแปะเข้าไปที่ตัวมันได้ด้วยแม่เหล็กแบบนี้ นะครับ ตัวต่อไปก็คือถ้าเราต้องการบีบแสงให้แคบลงเหลือจุดเล็กๆนะครับเขามีอุปกรณ์ชนิดนี้มาให้นะครับ ก็คือ snoot นั่นเองนะครับ ซึ่งง่ายๆเลยมันจะทำให้แสงมันเหลือแค่ตรงกลางนี่แหละเห็นป่ะแสงมันก็จะเหลือเล็กๆ แล้วทีเนี้ยเห็นไหมฮะ คือมันจะเหมาะกับแบบการที่เราจะเน้นแค่วัตถุใดวัตถุหนึ่งในเฟรมนะครับ เราก็อาจจะแบบ เอาไฟเนี่ยใส่ขาตั้งนะครับ แล้วก็ส่องเข้าไปที่แบบชิ้นนั้นนะครับ โดยที่แบบสีข้างๆเนี่ยมันจะยังไม่โดนไฟตัวนี้กวนนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะฟ้าไปหมดเห็นไหมครับ แต่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเล็งแค่ตรงที่ผมต้องการจะเน้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานของ snoot ซึ่งเราสามารถใช้ snoot คู่กับ honeycomb ได้อีกนะครับ เพื่อลดขนาดจุดให้มันเล็กลงเข้าไปอีกนะครับ ก็สามารถใช้คู่กันได้แบบนี้นะ สามารถนะฮะ นี้ก็มาถึง accessory ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัว barn door นั่นเองตัว barn door เนี่ยหลักๆก็คือมันคือ มันคือตัวที่แบบเนี่ยเวลาใส่นี่ผมชอบทุกครั้งเลยมันสวยดีนะมันน่ารักอะไอตัวเนี้ยมันคือตัวกำหนดทิศทางแสงแบบอิสระนะครับคือผมอาจจะส่องไปที่แบบนะผมอยากจะให้ด้านเนี้ยแสงไม่ต้องตกเยอะแต่ด้านเนี้ยมีนะครับถ้าเป็น snoot มันจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันกระจายเท่าๆกันหรือว่าเป็น grid นะแต่ว่าถ้าเป็น barn door สามารถทำได้ผมก็ปิดตัวนี้เข้าไปเห็นไหมฮะแสงมันจะไม่มาตรงนี้ละ เนี่ยถ้ามันแลบมาข้างล่างเยอะผมก็ปิดข้างล่างขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็จะโดนแค่นี้อุ้ย โดยที่เราสามารถปรับให้มันเล็กๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าให้มันเป็นแบบแนวอย่างเงี้ยนะครับให้มันเป็นแนวกว้างแบบอย่างนี้ก็ได้ก็คือ หน้าที่ของตัว barn door หลักๆก็คือไว้ควบคุมทิศทางแสงให้เป็นตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับโดยที่ซ้ายขวาสามารถไม่เท่ากันก็ได้อาจจะแบบแนวนี้ให้เป็นอย่างนี้แต่ว่าเปิดข้างมาเส้นนี้เยอะหน่อยก็สามารถท่านี้ได้แบบนี้ นะครับ ก็สำหรับอ c เซสซอรีต่างๆในกล่องก็มีเท่านี้นะครับก็มีให้เลือกใช้ค่อนข้างครบแหละสำหรับคิดว่าเป็นไฟจิ๋วๆอันนึงนะครับก็มีอ c เซสซอรีให้มาเยอะดีทีเดียวนะครับมันเหมือนตัว Cube Light นั่นแหละเพียงแต่ว่าตัว Cube Light นะครับอย่าลืมนะ Cube Light จะเป็นแสงสีขาวไม่มี RGB นะครับคือจะเป็นไฟแบบสีเหมือนไฟถ่ายรูปปกตินะครับไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ปรับได้แค่ความสว่างแบบนี้ นะครับ ส่วนตัว L2 RGB ก็จะกลับกันนะครับคือจะไม่มีแสงขาวให้ใช้นะครับมี RGB อย่างเดียวก็ตอนซื้อก็เลือกกันให้ถูกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการไฟสีๆอย่างเดียวก็ต้องเลือกเป็นรุ่น RGB นะแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการแสงสีขาวก็ต้องเลือกเป็นรุ่น Cube Light นะครับ L2 เหมือนกันมันใช้รหัสเดียวกันนะครับจะสับสนเนาะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรต่างกันมากนะครับสำหรับรายละเอียดสำหรับเกี่ยวกับพวก body แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานะครับแต่มันจะต่างกันตรงที่ วิธีการใช้งานเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่รู้นะครับตอนสั่งมาเนี่ยผมเข้าใจว่า มันมีแสงขาวมาด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผมนึกว่ามันเป็นรุ่นอัปเกรดของตัวแรกนะครับปรากฏว่าอ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเขา ทำมาคนละวัตถุประสงค์กันเลยนะครับตัวแรกเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเป็นไฟที่เอาไว้ใช้กับพวกกล้อง action cam อะไรเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวมันกันน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ตัว L2 RGB เนี่ยออกแบบมาสำหรับไฟที่ต้องการใช้ไฟสีเป็นหลักนะครับคือผมว่าไองานใช้งานไฟอย่างเงี้ยก็แล้วแต่จินตนาการแต่ละท่านแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยถ้าติดไว้บนหัวกล้อง SLR มันก็ได้นะครับเอาไว้ fill สีๆเข้าไปในแบบนะครับเพียงแต่ว่าโอเคแหละรูปแบบการใช้งานมันจะไม่อเนกประสงค์เท่าการใช้ไฟสีขาวนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการไฟที่สร้างเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็สามารถบีบบังคับเฉพาะจุดอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องเป็นไฟสีนะไอตัวนี้มันก็จะตอบโจทย์อันนั้นนะครับคือตัวนี้มันไม่ใช่ไฟหลักแน่นอนนะครับมันอาจจะเป็นไฟเสริมแบบผมอาจจะใช้ถ่ายแล้วก็เติมเข้ามาอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ไว้แซมเข้ามาเพื่อสร้างบรรยากาศในเฟรมนะครับแต่ไม่ใช่ไฟหลักนะไฟหลักน่าจะเป็นสีขาวไว้ก่อนจะดีกว่านะครับก็สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนราคานะครับตัวนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับบวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะ 1,100 หรือว่าอาจจะ950อะไรแถวๆนี้นะครับแต่ว่า ราคาจะอยู่ช่วงประมาณนี้แหละบวกลบพันไม่เกินหลักร้อยนะก็ลองหาซื้อกันดูนะครับหรือว่าหาซื้อไม่ได้แล้วต้องการสินค้านะก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ulanzi L2 RGB นะครับท่านใดสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึง ช่องทางออนไลน์ของเราก็มี Shopee นะครับมันจะทยอยอัปเดตสินค้าเรื่อยๆก็สามารถเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ